เรื่องของความสัมพันธ์ในพรรคร่วม
อันนี้วิกฤตกว่าอันเมื่อกี้อีกนะ
หลาย หลายคนสนใจในเรื่องนี้ มันมี ความขัดแย้งกันมากขนาดไหน ในมุมมองของคุณโบระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทย
ที่ผ่านมาเนี่ยมันยังเป็นความขัดแย้งที่อธิบายได้ทุกๆซีนนะ
เออ ครับ
ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นเรื่องรัฐธรรมนูญ
เออ
ประชามติกฎหมายเกี่ยวกับการทำประชามติรัฐธรรมนูญอะไรเนี่ยแทบจะลืมไปละ
ครับ คาสิโนด้วยไหม
คาสิโนมีเรื่องอะไรอีก
อ่า
คืออะไรที่ผ่านมาทั้งหมดอะล้วนมีคำอธิบายได้ทั้งสิ้นแต่ช็อตล่าสุดเนี่ยคือช็อตที่หาคำอธิบายที่สมเหตุสมผล
อืม
ยาก
ขอเดาว่าเป็นช็อตที่คุณทักษิณ ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อ
ค่ะ
ว่า ทางด้านของกระทรวงมหาดไทยทำงานไม่เต็มที่ อยากจะให้คนของเพื่อไทยเข้าไปทำผลงานบ้าง
ใช่
อ่า
อันเนี้ยถึงแม้ว่าจะเป็นการพูดเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรอะโคฟเป็นนักวิเคราะห์
ครับ คนนอก
role play เป็นนักวิเคราะห์นะเพราะว่าบริบทตอนนั้นคือบก.ของเนชั่นใช่ไหม
เออ บอกคนที่สี่เขาบอกแบบนั้น
เขาคือปกติเขามีกันอยู่3บก.
เออ ครับ
คราวนี้3บก.เนี่ยคุณทักษิณก็คือเดินไปเยี่ยมวันนั้นวันเกิดเนชั่น
ครับ
3บก.ก็อยากจะล้วงไอ้ประเด็นอะไรแบบนี้ออกมาแต่ว่าเขารู้ว่าถ้าถามตรงๆเนี่ย
อืม
เดี๋ยวอาจจะไม่ได้คำตอบ
ครับ
ก็เลยบอกสมมุติคุณทักษิณเป็นบก.คนที่4 ลองวิเคราะห์เรื่องคณะรัฐมนตรีใช่ไหมคะ
อืม ครับ
แล้วคุณทักษิณก็ตอบประมาณนี้แหละว่า
อืม
ก็วิเคราะห์ว่าน่าจะเอาตำแหน่งรัฐมนตรีมหาดไทยมาให้กับพรรคภูมิใจไทย
เฮ้ยเพื่อไทย
แถมมีการวิจารณ์กับพรรคเพื่อไทยแถมมีการวิจารณ์ด้วย
เพื่อไทยอา เออ
ว่าเหมือนผลงานไม่ดี
เต็มทำงานไม่เต็มที่ อา
ซึ่งตรงนี้พรรคภูมิใจไทยคงจะทำความเข้าใจยากนิดนึง
ครับ
1ผลงาน กระทรวงมหาดไทยเนี่ย มันคือกระทรวงที่งานส่วนใหญ่คืองานรูทีน
ครับ
ใช่ไหม
อือฮึ
แล้วก็ถ้าจะเป็นโครงการพัฒนาอะไรมันก็เป็นลักษณะของพื้นที่ซึ่งมันไม่ได้มีปัญหาอะไร
อืม
เขามีงบเขาก็ทำกันปกติอยู่แล้ว
ครับ
นะคะหรือถ้าจะมองว่าเรื่องยาเสพติด ที่ผ่านมาจำได้นะมีอยู่ช่วงนึงเนี่ยเราอ่านข่าวไอ้การไปจับยาเสพติดของฝ่ายปกครองเนี่ย
ครับ
เยอะจนกระทั่งรู้สึกว่าเบื่อแล้วทำไมต้อง
อืม
มีข่าวอย่างนี้เยอะจังแล้วชาวบ้านไม่สนใจ
อืม มันรายวันแล้วนะตอนนั้น
เอาจริงชาวบ้านก็ลืม
อาถูกต้อง
เพราะมันเป็นข่าวที่มันไม่ได้หวือหวา
ครับ
จับก็จับก็จับก็แฮปปี้แต่ไม่ได้พื้นที่ข่าว
ครับ
เพราะฉะนั้นการจับยาเสพติดเนี่ยถ้าจะเอามาเป็นข้ออ้างเนี่ย ไม่น่าใช่
อืม
อีกประการหนึ่งคือ คนที่นำการจับยาเสพติดในทุกๆครั้งมันไม่ใช่ว่าหน่วยงานเดียวนะคือฝ่ายปกครองไม่ใช่นะ
ครับ
เอาจริงแล้วตำรวจ
อือฮึ
เป็นหลักด้วย
อืม
ถูกไหมคะ
ครับ
เขาทำงานคู่กันแล้วตำรวจอยู่ under ใคร
ก็
นายก
นายก
ตำรวจอยู่ under นายก
ใช่ ครับ
ถ้างานการปราบยาเสพติดจะ fail จริงๆแล้วคนที่ fail ก็จะเป็นนายก
อืม
ดังนั้นจะเอาเรื่องยาเสพติดมาเป็นข้ออ้างเนี่ย อ้างได้แต่ไม่น่าใช่เหตุผลที่แท้จริงนะคะ
ครับ อืม
ส่วนเรื่องอื่นๆก็หาไม่เจอในความเป็นมหาดไทยคุณลองมองย้อนกลับไปในสมัยพลเอกประยุทธ์ใครเป็นรัฐมนตรีมหาดไทย
พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา
มีผลงานอะไรไหม
ก็ ตอบยากนะ
เอาเป็นว่าไม่มีข่าวเลยดีกว่า
<chuckles> อาครับ
ในขณะที่คุณอนุทินเนี่ยข่าวรายวัน
อืม
ข่าวเยอะมาก
ครับ
นะคะไม่ว่าจะลงพื้นที่ไม่ว่าจะยาเสพติดไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ปากท้องอะไรที่มันเป็นเรื่องท้องถิ่น
ครับ
ดังนั้นเรื่องผลงานน่ะก็ต้องบอกว่าผลงานมันไม่ได้มีปัญหา
อือฮึ
ยิ่งเมื่อเทียบกับรัฐมนตรีอื่นๆของพรรคเพื่อไทย
อืม
ที่มันต้องเป็นกระทรวงในเชิง active
ครับ
ไม่ว่าจะกระทรวงเศรษฐกิจทั้งหลาย
ซึ่งตอนนี้หลายคนก็บอกว่าปัญหาตอนนี้มันคือปัญหาปากท้องไม่ใช่เหรอ อา
ค่ะเพราะฉะนั้นอันนี้พูดเพื่อให้เห็นภาพนะคะว่าจะได้สังเคราะห์ได้ว่าอะไรคือเหตุผลที่แท้จริงกันแน่
ครับ
เรื่องผลงานเนี่ยตัดไปได้เลย
อืม
ต่อมาหลายคนบอกว่ากระทรวงมหาดไทยมีความสำคัญกับการเลือกตั้งหรือเปล่า
อือฮึ
เรื่องการเลือกตั้งอันนี้มีน้ำหนักมากกว่าข้อเมื่อกี้แหละ
ครับ
ว่าถ้าเกิดว่าได้คุมมหาดไทยเนี่ยมันเหมือนจะทำให้เกิดข้อได้เปรียบในการเลือกตั้งไหมใช่ไหม
อือฮึ
ก็มองย้อนกลับไปอย่างที่เคยพูดหลายครั้งแล้วล่ะ ใครคุมมหาดไทยสมัยพลเอกประยุทธ์ก็คือคนของพรรค คนของพลเอกประยุทธ์เอง
ครับ
ถามว่าพรรคการเมืองของพลเอกประยุทธ์ในการเลือกตั้ง ผลงานเป็นยังไง
ก็รวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐแล้วกันอะ
ก็คือแปลว่ากลไกของมหาดไทยมันไม่ได้จะทำให้คุณชนะเลือกตั้งได้
อืม ครับ
นะคะคราวนี้ก็มองหาความขัดแย้งหรอความขัดแย้งของเพื่อไทยกับภูมิใจไทยหรอ จริงๆมันก็ยังอยู่ในระดับที่คุยกันได้
ครับ
หรือจะมองว่าคุณทักษิณเนี่ยโมโหคุณอนุทินที่ไปพูดในรายการคุณสรยุทธ์
ครับ
ที่บอกว่าอะไรนะคุณสรยุทธ์ถามประมาณว่ารัฐบาลจะอยู่ครบเทอมไหมแล้วคุณอนุทินว่าถ้าภูมิใจไทยอยู่ถ้าผมอยู่ก็อยู่ครบ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นความเป็นจริงที่คุณอนุทินอาจจะคิดได้แล้วมันเอาจริงๆเราในฐานะคนฟังไม่ได้รู้สึกอะไรมาก
ครับ
แต่ถ้าเป็นคุณทักษิณอาจจะรู้สึก
อืม
ว่าเหมือนกับโอ้โห ทำให้รู้สึกว่าภูมิใจไทยสำคัญมากแล้วเพื่อไทยจะต้องพึ่งภูมิใจไทย
ครับ
ใช่ไหมคะ
อือฮึ
อันนี้อาจจะทำให้เคืองๆได้นิดหน่อยนะถ้าเป็นคนที่รู้สึกว่าโอ้ใครทับเส้นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ก็อาจจะยังไม่ใช่เหตุผลที่แท้จริง
ครับ
เหตุผลที่แท้จริงไม่ค่อยมีใครพูดถึงแต่บอกกี้ว่าคือเรื่อง Entertainment Complex
อา
เราไม่ใช่แค่เรื่องว่าภูมิใจไทยมีท่าทีเหมือนจะไม่เอาด้วยนะ แต่คือตำแหน่งมท.
เออ
1 มีบทบาทสำคัญมากในการดำเนินนโยบาย Entertainment Complex
ครับ
ถ้าคุณเข้าไปดูในพระราชบัญญัติประกอบกิจการสถานบันเทิงครบวงจรเนี่ยที่เป็นร่างที่พรรคเพื่อไทยเตรียมจะเอาเข้าสภาเนี่ย จะเห็นว่า ร่างเนี้ยมันเป็นกรอบใหญ่ เสร็จแล้วมันจะมีกรอบย่อยก็คือคณะกรรมการบอร์ดที่คุมนโยบาย
อืม
ซึ่งมีกระทรวงมหาดไทยอยู่ในนั้น แต่กระทรวงมหาดไทยเนี่ยมีบทบาทในการออกกฎหมายลูกค่ะ
ครับ
ในการออกกฎหมายลูกในการออกระเบียบที่เกี่ยวกับการให้ใบอนุญาตอะไรต่างๆ
อืม
แล้วก็ในการกำกับควบคุม จะออกกฎเข้มหรือว่าผ่อนปลนแค่ไหนอยู่ที่มหาดไทย
อาครับๆ
เริ่มเห็นภาพหรือยัง
อืม
คือเราคิดว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ใช่เพื่อไทยเขามองข้ามช็อตว่าค่ะ
สำคัญ อา ไม่คือแล้วถ้ามองว่าฝ่ายมหาดไทยเนี่ยมันมี impact กับนโยบาย Entertainment Complex แล้วทำไมตอนนั้นถึงได้เอามหาดไทยมาให้ภูมิใจไทยดู
เป็นคำถามที่ดีมาก เพราะว่าอยากให้เขามาร่วมรัฐบาลไง
เออ ครับ
แล้วมันก็ต้องมีกระทรวงที่มีแรงดึงดูดสูงในการเอาไปชวน
เอาแบบนั้นเลย ครับ
นะคะ อันนี้เป็นประเด็นสำคัญว่าก่อนจะตั้งรัฐบาลกันเนี่ย การคุยกันเรื่องหลักเลยคือคุณจะได้คุมกระทรวงไหน
ครับ
มันคือการดีลถูกไหม
อืม
เพราะว่าทุกคนที่ผ่านการเลือกตั้งมาเนี่ย ย่อมอยากจะได้ทำงานในกระทรวงที่มีความสำคัญ
ครับ
ในวันนั้นภูมิใจไทยมีอำนาจต่อรองสูง
อือฮึ
ก็เลยจัดแพ็กเกจมา
แบบนี้
แบบนี้
อา
มีมหาดไทยเป็นหลัก
ครับ
มีแรงงานมีอว
มีอว
มีกระทรวงศึกษา
อา
ซึ่งเป็นกระทรวงที่ดูว่าแพ็กเกจกันได้กับมหาดไทย
ครับ
ทำให้มันการทำงานมันหนุนเสริมกันได้
อืม ครับ
แต่กระทรวงหลักคืออะไร คือมหาดไทย
อา
พรรคภูมิใจไทยมาด้วยข้อตกลงนี้ ถ้าวันนั้นไม่ได้โอเคกับ กระทรวงนี้เอามาให้เขาเนี่ย เขาจะอาจจะไม่มาร่วมรัฐบาลไง
ครับ
เพื่อไทยจึงต้องยอม ถูกไหมคะ
อืม
แล้วก็ด้วยข้อตกลงแบบนี้จึงได้มือของภูมิใจไทย ประมาณ 70 เสียง
ครับ
ยกมือโหวตให้ นายกของเพื่อไทย แคนดิเดตถึง 2 คน
อืม
คุณเศรษฐา 1 คน คุณแพทองธาร 1 คน
ครับ
ข้อตกลงมันแลกกันแบบนี้
อืม
ดังนั้นวันนี้ถ้าเกิดจะเปลี่ยน ข้อตกลงนั้นน่ะ เหตุผลมันต้องดีพอ
ครับ
1 การทำงานต้องผิดพลาด
อืม
ผิดพลาดไหม ไม่มี แต่ถ้ามันไม่มีข้อผิดพลาดตรงนี้
อืม
แล้วมีการเปลี่ยนในลักษณะหักกันเนี่ย อาจจะถูกชี้นิ้วได้ว่าตระบัดสัตย์
อืม
อันนี้ต้องพูดกันตรงไปตรงมาในทางการเมืองเวลามีดีลกันถูกไหม
ครับ
มันไม่ได้เป็นการบอกว่าให้คุณเป็น2เดือนนะโหวตนายกให้ฉัน มีการปล่อยข่าวนะ มีการทำ IO กันเล็กน้อย
ครับ
ให้คนไปคอมเมนต์ตามที่ต่างๆ
อืมๆ
ว่าเอ้ยจริงๆเขาตกลงกันให้อยู่กันคนละครึ่งเทอม
อืมหือมีแบบนั้นด้วย
เยอะเลยถ้าช่างสังเกต
เออนะ
ซึ่งการปล่อยข่าวอย่างนี้เกิดขึ้นเพราะอะไร
ครับ
เพราะรู้ว่ามันไม่ได้ชอบธรรม
อืม
ที่จะหักกันอย่างนั้นเลย
ครับ
ก็เลยต้องทำให้คนเข้าใจไปว่าจริงๆเขาตกลงกันนะ คนละให้อยู่กันคนละ2ปี
อืม
ไปเช็คมาแล้วนะคะจากคนระดับสูงทั้งสองพรรค
อืม
ไม่มีนะคะ
ครับ
ไม่มีข้อตกลงกันว่าให้อยู่มหาดไทยคนละ2ปีไม่มี
อือฮึ ผมเชื่อว่าเรื่องใหญ่แบบนี้เดี๋ยวนักข่าวต้องไปถาม เดี๋ยวนักข่าวต้องไปถาม
แล้วเอาจริงๆนะแทบจะไม่ต้องไปถามอะดูจากท่าที ของคนพรรคภูมิใจไทยก็ได้
อืม
คุณสมศักดิ์ปริศนานันทกุล
ครับ
นะคะไม่ใช่คนในพรรคก็จริงแต่ว่าแน่นอนว่ามีบทบาทเอาวันนี้โบมองว่าคุณสมศักดิ์เนี่ยเป็นคล้ายๆโฆษกเงาด้วยซ้ำไป
ครับ
คือมีอะไรถ้าพูดออกมาจากปากคุณสมศักดิ์ซึ่งมีลูกชายเป็นสส2คน
อืม ครับ
ระดับแกนนำอยู่ในพรรคภูมิใจไทยเนี่ย คนก็จะรู้สึกว่าอันนี้แหละคือเสียงของคนภูมิใจไทย
ครับ
คุณสมศักดิ์ reaction ทันทีเลยนะตอนที่มีข่าวคุณทักษิณไปพูดที่เนชั่นเนี่ยคุณสมศักดิ์บอกว่าอะไรคุณสมศักดิ์พูดเรื่องครอบงำพรรค
ครับ
ถามเลยเขาเป็นใคร
อา
คือตอกแรงเลยไงพอไม่ใช่คนในพรรคพูดแรงได้
อืม ครับ
ก็พูดตรงๆเขาเป็นใครแล้วก็ยกมาตราที่เกี่ยวกับการครอบงำพรรคขึ้นมา
อือฮึ
ก็แปลว่าอะไรแปลว่าไม่พอใจอย่างมากถูกไหมคะ
อืม ครับ
ถ้ามีข้อตกลงกันคนละ2ปีแบบนั้นน่ะมันจะไม่มี reaction อย่างนี้ออกมา
อืม
แม้แต่ตัวคุณอนุทินเองก็พูดมาตลอดไม่ใช่หรอว่า ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรทำงานกันได้ดีโน่นนี่ก็คือแสดงท่าทีตลอดว่าจะอยู่ตรงเนี้ย
อืม อืม
แต่อีก action หนึ่งที่น่าสนใจคือคุณแพทองธาร
ครับอาคุณแพทองธารบอกว่าคุณพ่อเนี่ยให้คำปรึกษาแต่ไม่สามารถครอบงำตัวเองได้ผมว่ามันจบแล้วนะ
ค่ะ คือคุณแพทองธารเนี่ยมีท่าทีกระอักกระอ่วนมากในการให้สัมภาษณ์ครั้งนั้นนะคะ
เออ ครับ
ในวันนั้นเนี่ยเริ่มจากอะไรนะตอนแรก แรกสุดเลยที่เจอนักข่าวเนี่ยคือทำท่าเจ็บคอเลย
อืม
คือไม่ให้สัมภาษณ์ไปตั้งตัวก่อน
ครับ อือฮึ
แต่ถึงเวลาออกมาให้สัมภาษณ์จริงๆเนี่ยพอถามถึงเรื่อง ปรับครม.แรกสุดก็บอกว่ายังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วก็ ผู้สื่อข่าวถามเป็นไปได้ไหม ที่ผ่านมาเนี่ยคุณแพทองธารจะตอบในท่าทีว่าไม่ได้อยากจะปรับอะไรเลยอยากให้ทุกคนสบายใจ
ครับ
ไม่อยากให้ใครมาทำงานแล้วมันต้องมองหน้ากันไม่ได้
อืม
อยากให้บรรยากาศมันดีไม่อยากให้รัฐมนตรีรู้สึกไม่มั่นคงเพราะจะมีผลกับการทำงานแถมจะมีผลกับข้าราชการด้วย
ครับ อา อ้าวแล้วคุณพ่อพูดแบบนี้นี่ไม่ได้ถามคุณลูกเลย
คิดว่าไม่เลยนะเพราะคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยมีท่าทีตั้งตัวไม่ติดอย่างชัดเจน
อือฮึ
แล้วก็มีท่าทีแบ่งรับแบ่งสู้มากขึ้น
อืม
โทนแบบที่เคยใช้ตอบผู้สื่อข่าวที่ผ่านมา ว่าเป็นโทนที่ไม่ได้อยากจะปรับ วันนี้เปลี่ยน
อืม
ด้วยการบอกว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้
อืม
แล้วเหมือนกับว่าโยน imply ให้ผู้สื่อข่าวคิดว่าก็ที่ผ่านมาไอ้การจัดตั้งรัฐบาลแบบนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ไม่ใช่หรอ
อืม ครับ
แล้วก็วันนี้พูดชัดเจนว่าในทางการเมืองอะไรก็เกิดขึ้นได้
อืม
แต่โดยที่ไม่ได้มีการให้เหตุผลอะไรเพิ่มเติมนะคะ
อือฮึ
ก็คือเหมือนกับว่าคงไม่ค่อยสบายใจนัก
อืมกับสถานการณ์ตอนนี้
อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ไม่สบายใจมากๆเนี่ยก็คือว่า ภาพลักษณ์ของความเป็นนายกอะ
อา มันก็ถูกลดทอนลงไปอีก
คืออันเนี้ยเป็นครั้งที่คือที่ผ่านมาก็คนก็จะพูดตลอดว่าคุณทักษิณทำให้คุณอุ๊งอิ๊งไม่สง่างามต่างๆนานาที่ผ่านมานะ แต่ที่ผ่านมาในทุกๆครั้งส่วนตัวโบยังมองว่าไม่ขนาดนั้นเพราะคุณทักษิณยังไม่เคยล้ำเส้นมามากขนาดนี้
ครับ
ครั้งนี้มันล้ำเส้นมาจนกระทั่งพูดถึงว่าควรปรับกระทรวงไหน
อืม
ทำไมจึงต้องปรับ พูดถึงขนาดนี้ ถ้าคุณแพทองธารทำตามก็คือหมดกัน
อืม
มันไม่เหมือนเรื่องอื่นๆที่มันเป็นเรื่องเชิงนโยบาย
ครับ
แล้วเป็นเรื่องเชิงนโยบายที่คุณท่านนายกไม่เคยพูดมาก่อนใช่ไหม ตอนคุณทักษิณพูดเรื่องคริปโต digital wallet พูดเรื่อง entertainment complex อะไรก็ตามคือนายกไม่ได้เคยมีท่าทีเป็นของตัวเองมาก่อนถูกไหมคะแต่พอมาครั้งนี้ <coughs> พูดเรื่องที่ท่านนายกเคยมีท่าทีไปในทางหนึ่งมาก่อน แล้วพอถึงเวลาคุณทักษิณมาแสดงอำนาจในลักษณะนี้ นายกจะทำหน้ายังไงถูกค่ะ
อืมอ้าวแล้วเนี่ยในมุมมองของทางด้านพรรคภูมิใจไทยคุณอนุทินมองว่ายังไงเรื่องนี้ต้องมีการถามแล้วล่ะ
คุณอนุทินหลีกเลี่ยงนะ
ไม่ตอบ
วันที่สภาเนี่ยก็คือปวดท้อง
อา
<laughs> ท่านนายกเจ็บคอ อาหนูปวดท้อง
อือฮึ
ก็ คงไม่ตั้งตัวเหมือนกันนะคะ
ครับ
แต่ว่าในวันต่อมาก็เหมือนมีการให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องงานใช่ไหมคะ
อือฮึ
เพราะว่าอันนี้มันคือการ discredit กันโดยตรงอ่ะพูดเรื่องการทำงานโบคิดว่าเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่คุณอนุทินรู้สึกแย่ที่สุดก็ได้นะมาพูดเรื่องงานเขาอะ
อืม ครับ
คุณอนุทินก็บอกให้ผู้สื่อข่าวไปเหมือนกับไปค้นข่าวเก่าดูสิก็คือไปดูตามข่าวสิว่างานของกระทรวงมหาดไทยมีอะไรบ้าง
อืม ครับ
แต่ว่าเรื่องปรับไม่ปรับอะไรเนี่ยวันเนี้ยคือไม่มีใครพูดอะไรละ
จบแล้ว
คุณอุ๊งอิ๊งเองเนี่ยท่าทีอย่างของนายกวันนี้คือเหลาให้ละเอียดเลยนะเพราะว่าจะได้ไม่ต้องถูกมิสลีดด้วยการปล่อยข่าวต่างๆคุณอุ๊งอิ๊งล่าสุดเนี่ยมีรายการที่เป็นรายการประจำสัปดาห์ใช่ไหม
ครับ อะฮะ อืม
ที่คล้ายๆนายกพบประชาชนน่ะ
ครับ
แล้วก็มีภาพหนึ่งที่ปล่อยออกมาในรายการนั้นแต่รายการนั้นมันเป็นเทปอ่ะคุณเป็นภาพที่เขาเซลฟี่กัน
เออมันอัดไว้เมื่อวันที่29
ใช่แล้วท่านนายกก็โชว์คือโชว์ภาพที่เซลฟี่กับท่านอนุทินแล้วก็ผู้แทนจากอินโดนีเซียในการประชุมครั้งหนึ่งเนี่ยมีภาพเนี้ยค่ะ
อืม ครับ เขาก็เลยมองว่าภาพนี้
ซึ่งเป็นภาพที่ชื่นมื่นมากใช่ไหมคะ
น่าจะเป็นภาพสยบรอยร้าวพรรคเพื่อไทยภูมิใจไทยจริงหรือเปล่า
<coughs> แล้วท่านนายกเองก็เหมือนพูดในรายการว่าไม่มีรอยร้าว
อืม
นะคะแต่ก็ต้องบอกว่า รายการนั้นมันเป็นเทป
ครับ
ก็แปลว่าอะไร แปลว่าณก่อนวันที่คุณทักษิณจะไปพูดอะไรแบบนั้นที่เนชั่นน่ะ ท่านนายกก็คือ no clue เลย ไม่ได้
รู้เรื่องอะไรเลย
รู้เรื่องอะไรเลยว่ามันจะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
อา
เพราะถ้าไม่งั้นก็คงจะไม่พยายามสร้างภาพแห่งความกลมเกลียวนี้เอาไว้ถูกไหมคะ
ครับ อานะฮะ มันก็เป็นปัญหาในพรรค ร่วมรัฐบาลพอสมควร ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะจ่
ใช
บยังไงนะจะถึงขั้นที่จะมีการเอาคืนกระทรวงแบบนั้นจริงหรือเปล่า
คือโบคิดว่าที่สุดแล้วจะไม่เกิดขึ้น โบคิดว่า เมื่อพรรคเพื่อไทยกลับไปตั้งหลักและคิดอย่างรอบคอบ น่าจะเห็น หลายๆจุด
อืม
ที่จะบอกให้ตัดสินใจว่า เอ้ย มันไม่คุ้ม
ไม่คุ้มเสี่ยง
มันไม่คุ้ม มันไม่คุ้มคือหนึ่ง
อืม
ถ้าคุณคิดจะ คุมเรื่อง entertainment complex ให้มันเบ็ดเสร็จอะ
ครับ
แล้วคุณคิดว่าสวเขาจะโหวตให้ปะ
อืมอาถูกต้อง ไปถึงปลายทางแล้ว
คือถ้าคุณเชื่อว่าสวเป็นสีน้ำเงินน่ะ
ครับ
การทำแบบนี้กับพรรคภูมิใจไทยจะทำให้เส้นทางไม่ใช่แค่แนวนโยบาย Entertainment Complex ที่จะไม่ราบรื่นนะ แต่คือทุกๆกฎหมายที่พยายามจะออกผ่านสภา
ครับ
ทุกกฎหมายอ่ะมันต้องไป ผ่านสวนะคะ และแม้ว่าสวจะสกัดได้แค่เรื่องแก้รัฐธรรมนูญนะคะ แต่ถ้าเรื่องอื่นเนี่ยเขาชะลอได้
ครับ
ถ้าสวไม่ยกมือให้กับกฎหมายไหนก็คือ 180 วันรอไปเลย
อืม
อันนี้วิเคราะห์ให้ลึกขึ้นอีก step หนึ่งว่า
ครับ
ถ้าคุณเชื่อว่าสวเป็นสีน้ำเงิน อันหมายความว่าคิดเห็นไปในทางเดียวกับพรรคภูมิใจไทยเนี่ย การมีปัญหากับพรรคภูมิใจไทยจะทำให้ไม่ใช่แค่นโยบายเดียวที่ไม่ง่าย แต่คือทุกๆอย่างที่พยายามจะผลักดันจะไม่ง่าย
อืม แล้วเกมแบบนี้หรือเปล่ามันถึงได้ทำให้มีความพยายามสอยสวกันมาอย่างต่อเนื่องเพื่อลดทอนอำนาจของพรรคสีน้ำเงินไปด้วย
คือเรื่องนั้นในทางการเมืองก็อาจจะใช่ แต่ก็ต้องบอกว่าในทางกฎหมายถ้าพบความผิดปกติก็ทำไป
อืม ครับ
แต่ว่าในขณะที่เส้นทางกฎหมายดำเนินไปเนี่ย คุณต้อง manage การเมืองให้คุณไปได้ด้วย
ครับ
การเอาถ้าสมมุติเอาพรรค คือไม่เอาพรรคภูมิใจไทยออกหรอก ถ้าคุณเอามหาดไทยออกเนี่ย พรรคภูมิใจไทยนั่นแหละที่จะดีดตัวเองออก
ครับ
เพราะ พรรคภูมิใจไทยจะไม่เสียอะไรเลย
อืม
ในทางการเมือง
ครับ
เขาจะใช้โอกาสนั้นในการสร้างความเข้มข้นของแบรนด์สีน้ำเงิน
อา คืออะไรที่มันไม่ชอบมาพากล ไม่ไหวแล้วเราออกเลย แบบนี้เหรอหรือยังไง
แบรนด์โอเค แบรนด์ในสีอื่นๆที่ไม่ใช่สีแดงอะนะ มันคือ จุดร่วมมันคือนอนทักษิณ
ครับ
คือการไม่ได้แบบอยู่ใต้ร่มเงา
อ๋อ
ของทักษิณและแนวทางแบบทักษิณ
ครับ
ที่ถ้าคนเสื้อเหลืองเขาก็ยังเรียกมันว่าระบอบทักษิณตรงเนี้ยนะคะจริงๆแล้วการที่พรรคสายอนุรักษ์นิยมทั้งหมดเนี่ยมาอยู่ในรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ย
อืม
สิ่งหนึ่งที่เขาเสียไปคือ <coughs> ความเข้มข้นของแบรนด์อนุรักษ์นิยม
ครับ
แต่ว่าเขาก็ยังรู้สึกว่ามันอธิบายได้
อืม
แต่ถ้าเมื่อไหร่พรรคเหล่านี้ไม่ว่าพรรคไหนก็ตามเนี่ยออกมาจากตรงนั้นเนี่ย สิ่งที่เขาจะได้คืนมาคือความเข้มข้น ของความเป็นอนุรักษ์นิยมในแบบที่ตรงข้ามกับเพื่อไทย
ครับ
คือวันนี้มันยากมันซับซ้อนนิดนึงตรงที่เพื่อไทยก็เอียงมาทางอนุรักษ์นิยมแล้วไง
อืม อาใช่
แต่ในสับเซตของความเป็นอนุรักษ์นิยมนั้นเนี่ยมันมีความเป็น ขั้วตรงข้ามกับทักษิณอยู่ พรรคอย่างรวมไทยสร้างชาติอย่างเงี้ย
อืม
ที่เคยเป็นกปปส.มาเคยไล่ทักษิณมากับมือ
ครับ
วันที่ไปอยู่ใต้ร่มทักษิณเนี่ยทำตัวลำบากมาก
อืม
พรรคเหล่านี้เมื่อไหร่ที่ออกมาข้างนอกเนี่ยมันก็จะมีความแข็งแกร่งของแบรนด์กลับขึ้นมา ค่ะ
ก็คือออกไปจากความเป็นรัฐบาลร่วมกับทักษิณตรงตอนนี้
ใช่
อา
ดังนั้น
นะฮะ
พอชั่งน้ำหนักว่าใครจะได้ใครจะเสียถ้ามีเรื่องนี้เกิดขึ้นเนี่ยกลายเป็นว่าพรรคภูมิใจไทยแทบจะไม่เสียอะไรนะโอเคล่ะอาจจะเสียเวลาในการ บริหารราชการแผ่นดินในช่วงเวลาที่เหลือ
ครับ
แต่ถามว่าช่วงเวลาที่เหลือนั้นจะเหลือแค่ไหนถ้าพรรคภูมิใจไทยไม่ได้อยู่ในรัฐบาล
รัฐบาลก็จะเหลือเสียงอยู่ประมาณ260ถึง70ก็ถือว่ามีความเสี่ยง
ใช่
อืม
ถือว่ามีความเสี่ยง
ครับ
แล้วก็มีความเสี่ยงกับสภาบนอย่างที่บอก
ครับ
ในการดำเนินนโยบายหรือแก้กฎหมายใดๆก็ตามนะคะ
อืม
อีกทั้งยังมีศัตรูเพิ่ม
ครับ
อันนี้ก็เรื่องใหญ่นะวันนี้คุณทักษิณศัตรูน้อยไหม
มากมายมหาศาลเออ
มีเพิ่มอีกหนึ่งเหรอ
เออ แบบนี้หรือเปล่าเขาถึงได้มีข่าวเริ่มปล่อยกันออกมาอีกแล้วว่าเดี๋ยวจะมีการสลับกระทรวงกันเอามหาดไทยไปแลกสาธารณสุขเอามหาดไทยไปแลกกับพาณิชย์ เชื่อได้ไหม
คือบอกว่ามัน คือคุณพยายามได้
อืม
แต่บอกว่ามันไม่ใช่ประเด็นนะ
ครับ
ประเด็นมันอยู่ตรงที่ไอ้ action ที่คุณทักษิณทำมันคือการด้อยค่า คนของภูมิใจไทยไปแล้วแล้วคนคนนั้นคือใครคือหัวหน้าพรรค
อืม ครับ อืม
ผมคิดว่ามันไม่ใช่แค่เรื่อง แลกกระทรวงละค่ะมันเป็นเรื่องศักดิ์ศรีละค่ะ
อืม
คือถ้าคุณพูดแบบนี้ discredit เขาแบบนี้ แล้วถึงเวลาเขายอมเนี่ยโบคิดว่าคุณอนุทิน ไม่ยอมหรอก
ครับ
คือถ้ามันไม่มีประเด็นมาโจมตีเรื่องงานนะ โบคิดว่ามันยังคุยกันง่ายกว่านี้
อืม
แต่วันนี้มาขนาดนี้แล้วเนี่ย คือตัวคุณอนุทินเองไม่ใช่คนที่จำเป็นต้องอยู่ในการเมืองนะ
ครับ
คือ
อา
เขาไม่ใช่คนที่จำเป็นต้องพึ่งพาใครสักคนใดคนหนึ่งนะ คนอาจจะมองว่าโอเคผู้นำพรรคภูมิใจไทยเนี่ยดูเหมือนมี2มันคือ2มันไม่ใช่1ถ้าจะคิดอย่างนั้นคนที่มีอิทธิพลทางความคิดต่อคุณอนุทินมี
ครับ อืม
แต่บอกว่าคุณเนวินมีอิทธิพลมี
อือฮึ
แต่ถามว่าถ้าวันที่คุณอนุทินรู้สึกว่าเอ้ยถูกหยามเกียรติขนาดนี้เขาเป็นคนจำเป็นเหรอต้องทำงานตรงเนี้ย
อืม
เขาก็ไม่จำเป็นนะเขาก็ step out เมื่อไหร่ก็ได้นะ
ครับ
ในความเป็นปึกแผ่นหนึ่งเดียวของพรรคภูมิใจไทยโบคิดว่าเรื่องนี้คุณอนุทินจะมีเซมาก
อืมซึ่งถ้าเขา step out ออกไปนี่รัฐบาลเหนื่อยเลยนะ เพราะนั่นมันหมายถึงว่าการไม่มีภูมิใจไทยในรัฐบาลชุดนี้
ก็ มันจะกลายเป็นจะยุบสภาเร็วๆนี้ นะคะซึ่ง
เออ
มองข้ามช็อตต่อไปสมมุติยุบสภาอีก
เลือกตั้งแล้ว
วันนี้คะแนนนิยมพรรคประชาชนก็
ดีนะ
ดี
อืม
ถึงแม้ว่าจะถูกแบบทุบขนาดเนี้ย ก็ยังถูกมองว่าเป็นพรรคคู่แข่งหลัก เป็นพรรคตัวเต็ง คุณชาดาพูดอะไรในสภา
ครับ
ได้ยินไหมคุณชาดาพูดเรื่องที่รัฐบาลจะไม่แจกเงินหมื่นน่ะ
อ่า
เราก็โจมตีเลยโจมตีคนที่บริหารเรื่องนี้บอกว่าถ้าทำไม่ได้ก็ลงมาถ้าทำเรื่องนี้ให้นายกไม่ได้ก็
อืม
ลงมา
ครับ
มีคนอื่นพร้อมทำได้แล้วเงินหมื่นนี้ถ้าไม่แจกตอนนี้นะ คราวหน้ามาแน่นายกเท้ง คุณชาดาพูดคำว่านายกเท้ง
อืม ครับ
แปลว่าอะไรแปลว่าคุณชาดามองการเมืองแบบ realistic มากว่าพรรคประชาชนเนี่ยยังมีโอกาสที่จะได้เสียงเยอะขนาดนั้นอยู่
อืมแม้ว่าเขาจะเลือกตั้งแพ้ในสนามท้องถิ่นเนี่ยนะ
ใช่เขารู้คุณชาดาเขาแยกเป็น
เออ
ว่าสนามท้องถิ่นกับสนามระดับชาติปัจจัยอะไรที่มันต่างกัน
ครับ อืม
เขารู้
ก็ต้องฟังคุณชาดาไว้หน่อย
คือ
อา
ต้องยอมรับว่าพรรคภูมิใจไทยก็มีการ แง้มประตูกว้างขึ้นสำหรับพรรคประชาชน ในการที่จะประจับมือกัน
คือ หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยบอกว่าถ้าไม่มี112มาขวาง ก็ไม่มีปัญหาที่จะพูดคุย
ใช่แล้ววันนี้ชัดเจนว่า112ไม่มีแล้ว
แล้วแต่ว่า คือตอนนี้พรรคประชาชนไม่มี112แล้วเหรอฮะไม่เอาแล้ว
ไม่มีแล้วค่ะพรรคประชาชนเอาออกจากการเป็นนโยบายหาเสียง
อา แล้ว
แล้วเอาออกจากเว็บไซต์ตั้งแต่วันที่ศาลรัฐธรรมนูญ ตัดสินแล้ว
อืม
นะคะแล้วก็ด้วยเหตุผลว่าศาลรัฐธรรมนูญตัดสินไปแล้วก็เลยไม่สามารถเอาเรื่องนี้มาหาเสียงเลือกตั้งได้
ครับ
เมื่อเอามาหาเสียงเลือกตั้งได้แน่นอนมันจะไม่มาเป็นนโยบายหลักของรัฐบาล
อืม
ถ้าเขาจะได้เป็นแกนนำรัฐบาลนะ
ครับ
มันก็จะไม่เป็น อีกทั้งท่าทีของพรรคประชาชนต่อพรบเรื่องพระคลังคลังที่เนี่ย จำได้ไหมคะ มีการเปลี่ยนชื่อจากสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์เป็น
อืม
พระคลังข้างที่
ครับ
พรรคประชาชนไม่ได้ขวาง
ยกมือให้
ยกมือให้
อืม
แม้ว่าพรรคประชาชนจะอธิบายยังไงก็ตามอันนี้ต้องยอมรับว่าถ้าเขาขวางเขามีประเด็นที่จะอภิปรายได้
ครับ
แต่เขาเลือกที่จะไม่ทำ ก็เพื่ออะไร
เป็นสัญญาณ
ก็เพื่อให้เห็นว่าพรรคเขาพร้อมประนีประนอมนะ
ครับ
เราก็ไม่ได้เป็นภัยอะไรนะ
อืม
มันก็เลยทำให้ตัวพรรคภูมิใจไทยเองเนี่ยที่สื่อสารผ่านคุณอนุทินมาเนี่ย ก็เปิดประตูให้กว้างขึ้น
ครับ
นะคะแล้วก็คุณอนุทินพูดชัดเจนเลยว่าวันนี้มันไม่มีเงื่อนไขอะไรที่จะไม่จับมือกับใครก็คือภูมิใจไทยพร้อมที่จะทำงานกับทุกคน
อืม ครับ
ซึ่งประโยคนี้ก็อาจจะทำให้คุณทักษิณเนี่ยเริ่มหวั่นไหวไง
อืม
ว่าโอเค
เอ้าเดี๋ยวนิดนึง แล้วกับพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชนมีโอกาสจับมือกันได้ไหม ในอนาคตหลังเลือกตั้ง
เพื่อไทยกับประชาชน
อืม
มีแต่ว่าด้วยคณิตศาสตร์ทางการเมือง มันจะเป็นไปได้ยาก
หนึ่งกับสองเขาไม่จับกันเนาะ
ใช่
อ่า
ค่ะ
อืม
แล้วก็ด้วยความที่ความขัดแย้งของเขาจนมาถึงวันนี้มันเยอะมาก
ครับ
มันเยอะมากจนกระทั่งมันกลายเป็นศัตรูหลักซึ่งกันและกันไปแล้ว นะคะไม่ว่าจะในระดับพรรคหรือว่าระดับฐานเสียงมวลชนโซเชียลมีเดียทั้งหลายซึ่งมีความสำคัญกับทั้งสองพรรคเนี่ยคือชนกันจนถึงระดับที่มันยากละที่จะประสานแต่ว่า
ครับ
จุดตัดจริงๆเนี่ยก็น่าจะเป็นคณิตศาสตร์การเมือง คือพรรคที่เป็นแกนนำรัฐบาลเนี่ย จะอยากมีเสียงเยอะ
อืม
แต่ไม่อยาก ร่วมกับพรรคที่มีเสียงเยอะเกินไป เพราะว่าจะถูกต่อรองถูกไหมคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเรื่องจำนวนกระทรวงที่จะไปบริหาร หรือว่าในเส้นทางเดินตลอดของการดำรงตำแหน่งเนี่ยต่อรองอะไรกันได้ตลอดถูกไหมคะ เขาจะไม่อยากอยู่กับพรรคที่เสียงเยอะจนเกินไป
อืม